แหม เห็นอ้วนๆอย่างนี้วิ่งไวเหมือนกันนะอาลา
แหมใครจะไปอยู่รอให้หมากัดล่ะอาปา
ถ้าเราโดนหมากัดนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปฉีดยารอบสะดือด้วย
นั่นน่ะสิดีนะที่เราไม่โดนกัดน่าเสียเนาะฮะ เสียหาย อ้าวเสีย ไปเล่นอะไรมาน่ะคนเขาอุตส่าห์เป็นห่วง
ไปฟัดกับสุนัขที่ไหนมาคะเสี่ย
โอ้ยยังมีหน้ามาถามอีก วิ่งหางจุดตูดทิ้งอ้วเลยนะ
มาเซ็นหนูช่วยค่ะ
มาค่ะโดนกัดหรือเปล่าคะ
กัดหรือเปล่านะ
เจ็บไหมเนี่ยคะ
เสียโดนกัดมาหรือเปล่าคะ
จะไปเหลือเหรออาละไหนลือบอกคุยกับมันรู้เรื่องไง
สงสัยมันจะงอนมั้งคะวันนี้
เอออาป่าหรือไปเอารองเท้ามาหน่อยสิอ้วจะเอามาตบแผลที่โดนหมากัด
จะบ้าเหรอคะเสียไปตบแผลงั้นเดี๋ยวแผลก็โดนเชื้อโรคเข้าหรอกค่ะ
แต่อัวได้ยินโบราณเขาว่าถ้าเป็นแผลให้เอารองเท้าตบ
นี่มันยุค ห้าจี แล้วนะคะเสียไปเชื่อคำโบราณโบราณ
อ้าวแล้วจะให้อัวทำยังไง
เสียต้องล้างแผลด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดจากนั้นรีบไปหาหมอค่ะส่วนสุนัขก็ให้กักตัวอาลาไว้สิบห้าวัน
แฮ่เขาให้กักตัวสุนัขไม่ใช่เหรอไม่ใช่กักตัวฉัน
อาปาพาอัวไปหาหมออาลาไปกักสุนัขไว้สิบห้าวัน
ได้ค่ะ
เข้ามาค่ะเสีย
โอ้ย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 เบาๆสิ
นั่งค่ะ
เป็นไงบ้างคะเสีย
วันนี้ไปฉีดยาวันสุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
แล้วสุนัขแค่ให้ไปกักไว้เป็นยังไงบ้างอาลา
อาการมันก็ปกตินะไม่กระวนกระวายอะไรไม่ดุด้วยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามันไม่ดุนะ ปกติจะกัดแต่คนบ้า
เออบ้าก็บ้าพวกลือสองคนไปขัดส้วมก่อนไปว่าจะพักผ่อน
ได้ค่ะ